เรียกฝ่าหมุน
ปะ
ฝ่าหมุนเข้าห้องน้ำอันนี้สีอะไรเนี่ย สีอะไร สีอะไรคะเนี่ย สีอะไรคะ สีอะไรคะ อ่ะสีอะไร ฮะ จำได้เปล่าสีอะไร แล้วนั้นสีอะไรไอศครีมสีอะไรนะ
อันนี้สีชมพู
อ๋อ แล้วอันนี้สีอะไรคะ
อืม jag vet inte.
อ๋ออันนั้นสีอะไรล่ะคะเนี่ย
สีส้ม
โย อันนั้นสีอะไรคะ
สีส้ม
เก่งค่ะอันนี้สีอะไรคะ จำได้ไหมที่มัน สีอะไรคะ อ่านึกสินึกสิสีอะไร ที่น้องหนูนาบอกส้มเหมือนกันเลยอ่ะ
สีส้ม
สีอะไรคะเนี่ยอันนี้สีอะไร
Jag vet inte kan jagสีส้มellerสีส้มeller
อืมยอกเวียดอินเตอร์หนูไม่รู้
ที่ที่
อ่านั่งดีๆฝ่ามุนไม่ให้ไปกินตรงนั้นนั่งกินดีๆอ่าอาทิตย์ชู่ด้วยอีครีม โอเคฝ่ามุนมาแล้ว ฝ่ามุนมาแล้ว ถามฝ่ามุนนี่คนนี้สีอะไรถามฝ่ามุน พวกกาฝ่ามุน พวกกาฝ่ามุนได้ปะ ฮะพวกกาฝ่ามุน สีอะไร
Har du apelsinglass? Är det... Mm, är det gott?
Apelsin.
Apelsin? Ja.
กินสองอันแล้ววันนี้สีชมพูกับสีส้มใช่ไหม ภาษาสเวนเขาเรียกเขาเขาเรียกสีอะไรสีส้ม ฮะ ฮะอิซาเบล เออหมาหน่อยเอ้ยอยู่กับยา